เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2567 เวลาบ่ายโมง กองกำลังผาเมือง โดยพลตรี ประภัส ภพสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองมอบหมายให้พันเอกกิดากร จันทรารองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยพลตรีนิรันดร์ชัย ทิพย์กาญจนกุล รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนเหนือ 35 เดินทางไปตรวจสอบของกลางยาเสพติดและตรวจเยี่ยมให้กำลังใจชุดปฏิบัติการที่ปฏิบัติภารกิจ ณ กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด 3 ส่วนหน้า ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ กรณีเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2567 เวลาบ่ายโมงครึ่ง กองบังคับการควบคุมปราบปรามยาเสพติดที่ 1 จัดกำลังพลจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด 3 ทำการจัดและตั้งจุดตรวจบริเวณบ้านปางกว้าง ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวนหนึ่งราย ชาย พร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า บรรจุอยู่ภายในกระสอบจำนวน 73 กระสอบ กระสอบละ 200,000 เม็ด รวมจำ 14,600,000 เม็ด และรถยนต์กระบะจำนวน 3 คัน ปัจจุบันกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด 3 ส่วนหน้า ได้นำผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน